สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้ก็มาดูโมเมนต์ดีๆ เมื่อวานก็เป็นวันเกิดของพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยของเราครับ แล้วตอนนี้พู่ก็ได้เข้าเคมป์ทีมชาติ เพื่อทำการรักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยของเธอ เพื่อเตรียมไป วี เอ็น แอล ในปลายเดือนที่จะถึงนี้ครับ โดยไม่ได้มีรายชื่อติดไปซีเกมด้วย คลิปนี้ก็มาดูโมเมนต์ทีมงานโค้ชหรือว่าเพื่อนนักตบสาวไทยในแคมป์ทีมชาติที่ได้มีการร่วมฉลองวันเกิดให้กับพู่ครับ มีการเอาเค้กมาให้พู่แล้วเพื่อนๆก็ ร่วมกันฉลองร้องเพลงวันเกิดให้พู่ โค้ชด่วนก็อวยพรพู่ด้วยครับ เรามาดูคลิปน่ารักนี้กันเลยครับ ต้องขอบคุณคลิปจากพี่นาวันนาบัวแก้วด้วยนะครับ
ครับ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ฝากนะครับเป็นกำลังสำคัญนะให้พวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะ แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้สุขภาพแข็งแรง ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ